ถ้าดูประวัติของอาจารย์ปีเดียเนี่ยจะเห็นว่ามาเชื่อมโยงกันมานานนะครับและอยู่กันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้ว ถ้าเรา ไม่เข้าใจว่า เเราอยู่กันเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือน ทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ทำไมอะไรสักอย่างเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้ประวัติศาสตร์เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราดูประวัติศาสตร์มาเนี่ย เราจะเข้าใจว่าโอ้ที่นี่มันเป็นยังไงและที่มาเป็นยังไงนะครับที่มาเป็นยังไง อาจารย์ปีดีคงจะเล่าว่าก่อนหน้านี้ล่าสุด เราที่นี่เรานับถืออะไรครับล่าสุดก่อนนู้นนับถืออะไร นับถือศาสนาอาจารย์ปีดีบอกเมื่อเช้าในทางข้อมูลประวัติศาสตร์ เรานับถือ ผีเลยนะภูตปีศาจเลยคือไม่มีความเชื่ออะไรมกซาไกในปัจจุบัน มกซาไกในปัจจุบัน นับถืออย่างนั้นเลยแล้วหลายหลายร้อยปี จนมาถึงฮินดูเข้ามา บรรพบุรุษเราก็ เป็นศาสนาใหม่ก็เลยแห่ไปนับถือฮินดู นับถือฮินดูกันนานมากจนเดี๋ยวนี้ยังติดอยู่ในชีวิตเราใช่ไหมครับติดอยู่ มี เวลาแต่งงานเห็นไหมพอเราแต่งงานมีอิสลามไม่กี่ชิ้นในแต่งงานแล้วเรามีฮินดูหมดเลย ตั้งแต่เริ่มแต่งงาน ไปสู่ขอบายสีสู่ขอ ของใคร ของฮินดูนั่งบัลลังก์ของฮินดูนั่งข้าวเหนียวเจ็ดสีของฮินดูแห่ ของฮินดูหมดเลยเราก็เราก็ ติดมาติดมาแล้วก็ พอมาเป็นพุทธเราก็นับถือกันมาจนมาเป็นอิสลามเพราะว่าสิ่งที่ คงคงมีไว้เนี่ยในประวัติศาสตร์มาเนี่ยเยอะเพราะงั้นก็ ผมก็เลยอยากจะเรียนพวกเราว่านี่มันเป็นเป็นธรรมชาติของทุกแห่งนะครับเป็นธรรมชาติของทุกแห่ง ทีนี้ถ้าเรา มาดูว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ย ของ ถ้าเราเทียบพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราเทียบว่า สามจังหวัดนี่เป็นเรือกอและลำหนึ่งเราก็มีผู้โดยสารหลากหลาย หลากหลายไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเภทเดียว เดี๋ยวนี้ในโลกเนี่ยไม่มีที่ไหนที่มีคนประเภทเดียวอยู่ใช่ไหมน้องมีไหมในโลกนี้ ไม่มีแม้กระทั่งในซาอุดีอาระเบียเป็นแหล่งกำเนิดศาสนาอิสลามก็มีคริสต์ มีหลายศาสนาอยู่อยู่ในซาอุดีอาระเบียอยู่ในซาอุดีอาระเบีย มีเยอะ มีเยอะ ไอ้มีเฉพาะที่เมกาเท่านั้นนะที่ไม่มีศาสนาอื่นพอนอกจากเมกาแล้วก็ มีเต็มไปหมด ในไคโรในที่ไหนก็มีเต็มไปหมดไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีที่ไหนไม่มีเลย ยิ่งอินเดียเนี่ย
Yang
ที่เกิดศาสนาพุทธเนี่ยโอ้โหยิ่ง ศาสนานั้นเยอะมากเยอะมากเพราะฉะนั้นในในโลกมันไม่มีที่ไหนที่มันมีคนประเภทเดียวอยู่
Borok dia.
ไม่มี มีแต่ปะปนนั่นแหละมีแต่ปะปนเพียงว่าจะปะปนแบบไหนปะปนมากปะปนน้อยมีอะไรเนี่ยแต่โดยสรุปแล้วบ้านเราเนี่ยเราก็อยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กันเหมือนกับเรือกอและเราถ้าปัตตานียาลานาธิวาสเป็นเรือกอและเนี่ย
Kalau
เราก็อยู่กันหลายมันไม่ใช่แค่สี่สามคนมันมีอีกหลาย
Kau
นะครับ คนไม่เหมือน
ไม่ ไม่
คนนี้มีเขา คนนี้มีหนวด คนนี้ไม่มีอะไรเลย ถามว่า มันเป็นอุปสรรคไหมในการอยู่ร่วมกันมีเขามีหนวดไม่มีอะไรเลย ไม่ไม่ไม่มีปัญหาเขาก็เขาของคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรา หนวดก็หนวดของคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรา ไม่มีหนวดไม่มีเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเพราะฉะนั้นเราก็ อยู่ได้โดย โดยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราบอกว่าอยากให้ทุกคนไม่มีหนวดเลย ให้โกนหนวดออก มันก็อยู่ไม่ได้ ถ้าบอกว่าอยากให้ทุกคนเอาเคราออกให้เหมือนกันหมด มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของของใครของมันหน้าตาก็ของใครของมันความเชื่อของของใครของมันวิถีชีวิตก็ของใครของมันว่าแต่เราก็อยู่ในเรือลำเดียวกันได้เราจะทำให้เหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้เพราะคนมันไม่เหมือนอยู่แล้วอัลลอฮ์สร้างมาก็ไม่เหมือนใช่ไหมครับมีหญิงมีชายมีหล่อมีไม่หล่อมีสวยมีไม่สวย ผมถามเยาวชนเวลาไปบรรยายถามว่าทำไม ดาราจึงสวย เพราะอะไร เยาวชนบอกว่า เพราะเขาใส่ครีมเพราะไม่ใช่ ที่ดาราสวยเพราะอะไรเพราะเราไม่สวย ถ้าเราสวยด้วยเราเขาก็ไม่ได้สวย คนรวยคนรวยเพราะอะไรเพราะเราจนถ้าเราจนด้วยเขาก็ไม่ได้รวย ที่เราเรียกคนรวยเพราะเราจนกว่าเขาถ้าเราเท่าเท่ากันเนี่ยคนรวยด้วยกันเขาก็ไม่เรียกเขารวยแต่ว่ามันเป็นแค่บททดสอบที่อัลลอฮ์บอกว่าวะญะอัลนากุมชุอูบันวะกอบาอิลาลิตะอาราฟูที่คัมภีร์อัลกุรอานบอกอัลลอฮ์สร้างเราไม่เหมือนเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นหมู่เป็นอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่เหมือนเนี่ยเพราะลิตะอาราฟูเพื่อเราจะได้ทำความรู้จักกันเท่านั้นเองเราไม่ได้ใครเหนือกว่าใครไม่ใช่ว่าคนมีเขาเหนือกว่าคนนี้คนนี้เหนือกว่าคนนี้คนนี้ไม่มีตามหลักอิสลามแล้วมันเท่ากันหมด ในความเป็นคนทีนี้ ที่ไม่เท่าก็อยู่ตรง ตรงอายะต่อไปที่บอกว่า ว่าไงนะอินอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมผู้ที่ดีก็คือผู้ที่มีความยำเกรงผู้ที่มีประพฤติดีผู้ที่มีความยำเกรงคนนั้นแหละเหนือกว่าเหนือกว่าหน้าตาเหนือกว่าทั้งหลายเพราะฉะนั้นเรา เราไม่ต้องไป ดูในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเพราะว่าทุกคนอัลลอฮ์สร้างมามันแตกต่างอยู่แล้วมันแตกต่างกันอยู่แล้ว บางคนได้ลูกมาก็ไม่เหมือนบางคนได้หน้าตาดีมาฉลาดไปเรียนก็ได้ที่หนึ่งตลอดบางคนหน้าตาก็ไม่ดี เรียนก็ไม่เก่ง ลูกมาเพราะอัลลอฮ์ทดสอบ คนที่ได้ลูกมาหน้าตาดีเรียนเก่ง อัลลอฮ์ทดสอบเหมือนกับว่าให้กระเป๋า หนังยี่ห้ออย่างดี ไอเราเนี่ยลูกหน้าตาก็ไม่ดีเรียนก็ไม่เก่งก็อัลลอฮ์ก็ให้ไม่ได้กระเป๋าได้ถุงก๊อกแก๊บมา แต่ถามว่าถุงก๊อกแก๊บกับกระเป๋าเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบให้มาว่าคนนี้เอาละเอากระเป๋าไปคนนี้เอาถุงไป เบื้องต้นอาจจะดูราคา แตกต่างนิดหน่อยกระเป๋ากับถุงก๊อกแก๊บเนี่ยแต่พอสักพักหนึ่งเราในฐานะผู้ดูแลพ่อแม่เด็กเนี่ยคนที่ได้กระเป๋าเนี่ยถ้าเขาใส่ยาเสพติดเข้าไปในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋ามีราคาไหม ไม่มีนอกจากไม่มีราคาแล้วเพื่อนไปทำไมเพื่อนเอาไปเผาพอจับได้ไปเผาแต่ถุงก๊อกแก๊บเนี่ยถ้าไปใส่ พวก ปุ๋ย หรือใส่พวกของมีค่าขึ้นมาถุงก๊อกแก๊บก็มี ก็มีราคาก็มีราคาเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ทดสอบให้มาไม่เหมือนแต่ว่าถ้าเราพยายาม ภูมิใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วก็ใส่ในสิ่งนั้นให้เต็มที่เนี่ยบางครั้งก็ อัลลอฮ์ก็ เห็นว่าเออบททดสอบได้ถุงก๊อกแก๊บมาแต่พยายามเต็มที่ บางคนได้ลูกมาไม่ดีหน้าตาไม่ดีแต่พยายามฝึกอบรมสุดท้ายเป็นแพทย์ได้ และบางคนได้ลูกมาดีหน้าตาดีเรียนเก่งสุดท้ายติดยาเสพติด มี มีเพราะดูแลไม่ดีดูแลไม่ดีวันก่อนเนี่ยเราคุยกับกับองค์ตักวามีคนหนึ่งเขาเล่าเขาบอกว่า มีคนรวยคนหนึ่ง มีลูกชายคนหนึ่งแล้วแกมีสวนยางอยู่สองร้อยไร่ และมีคนจนคนหนึ่งไปเป็นลูกจ้างมีลูกชายเหมือนกันลูกชายของเฒ่าแก่สวนยางกับของลูกเนี่ยรุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน เสร็จแล้วปรากฏว่าตอนเรียนหนังสือเนี่ยลูกของ คนรวยเนี่ยลูกของเฒ่าแก่เนี่ย ส่งในเมืองเพราะเขารวยมีรถฟอร์จูเนอร์มีอะไรเรียบร้อย ส่งไปเรียนในเมืองเลยไอ้ลูกของลูกจ้างเรียนประถมริมริมสวนยาง พอจบป สี่ ลูกของลูกจ้างเนี่ยเข้าในเมืองเพราะป ห้าไม่มีที่ที่ที่ จบป หก พอจบป หก แล้วเข้าม หนึ่งในเมืองเพราะม หนึ่งไม่มีที่เขาลูกของคนรวยเนี่ยพอจบป หก ม หนึ่งมานี่เลยมาในตัวจังหวัดเลย แล้วมา อยู่ไปอยู่ไปเนี่ย เพิ่งมารู้ตอนหลังสุดตอนที่เอ็นทรานปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าลูกของคนรวยเนี่ยไม่ติดอะไรเลยเอ็นไม่ติดอะไรเลย ติดยาไปซักไปแต่ลูกของลูกกุลีเนี่ยลูกของลูกจ้างเนี่ยติดวิศวะ ของลาดกระบัง ชี้เห็นชัดเลยว่าไอ้ลูกคนรวยเนี่ยสวนยางสองร้อยไร่เนี่ย พอลูกแกติดยาคิดว่าปีเศษๆก็หมดแล้วสองร้อยไร่ หมดแล้วแต่ลูกของคนนี้ เป็นวิศวะเนี่ยหรือจบมาเนี่ยอาจจะได้ เรียนทำงานอาจจะมีโอกาสสร้างครอบครัวดีพ่อแม่แกอาจจะไม่ต้องติดยาต่อไปนี่เป็นการชี้เห็นว่ามันไม่เสมอไปว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ทดสอบเราเนี่ยพระเจ้าทดสอบให้มาอย่างนี้อย่างนี้นี่ถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่ดูแลไม่นั่นเองเนี่ยคนบางรายอาจจะไม่อาจจะไม่เหมือน นะครับ อาจจะกลับกัน ติด ติดยาแทนที่จะติด แทนที่จะติดนะเพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับไปที่ ที่ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ ต้องใช้ความคิดนะครับในการอยู่ ต้องใช้ความคิดเพราะงั้นก็อิสลามก็บอกว่าทำไมสู่เจ้าไม่ใช้ความคิดอาฟาลายตะฟักการูนคัมภีร์บอกทำไมไม่ใช้ความคิดในการอยู่อาฟาลายตะดับบารูนทำไมไม่ใช่ การวิเคราะห์วิจัยอาฟาลายะกิลูนทำไมไม่ใช่สติปัญญานี่คือคำสั่งของศาสนาทั้งนั้นให้เราได้ ได้ใช้ สติปัญญาเหล่านี้ในการอยู่นะครับเพราะงั้นสติปัญญาเท่านั้นที่จะ